การเปิดค่าการมองเห็นเป็นยังไง แล้วก็การนำส่งคืออะไรนะคะอพี่ไข่จะมาพูดในคลิปนี้นะคะ แบบสั้นๆง่ายๆกระชับนะคะ ก็คือการเปิดค่าการมองเห็นก็หมายความว่า เวลาที่เราโพสต์โพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำคอนเทนต์ลงไปค่ะ ทุกรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของตัวอักษร คลิปVDO หรือไลฟ์สดนะคะอ่าตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นการนำส่งคอนเทนต์นะคะ ออกไปที่หน้าฟีดของเราเนาะ และการที่ เรียกว่าการเปิดค่าการมองเห็นที่ดีก็คือ พูดง่ายๆก็คือ มีการมองเห็นที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าการเปิดค่าการมองเห็น ส่วนคำถามนะคะว่าแล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เกิดค่าการมองเห็นที่ดีขึ้นนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือ อ่าพี่ไข่แนะนำบ่อยมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบในทุกๆวันนะคะ เพราะพี่ไข่บอกเลยว่าเครื่องมือของ Facebook เขามีหน้าที่การกระจายการนำส่งที่แตกต่างกัน และเขาก็มีหน้าที่การทำงานที่แตกต่างกันนะคะ คือตรงเนี้ย Facebook เขาเตรียมไว้ให้เราทั้งหมดแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะนำไปใช้หรือเปล่านะคะ และถ้าหากว่าเราใช้ให้ครบในแต่ละหนึ่งวันเนี่ยพี่ไข่บอกเลยว่าหน้าฟีดของเราจะลื่นไหลได้ดีมากๆเลยทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ อันนี้คือความเป็นจริงค่ะ แล้วเครื่องมือของ Facebook มีอะไรบ้างนะคะ อ่าสิ่งเหล่านี้คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนรู้หมดแล้วนะคะ แต่บางครั้งบางทีเราอาจจะแค่ละเลยไปแค่นั้นเองนะคะ การที่เราโพสต์รูปนิ่งตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่ แล้วกดแชร์ไปที่ Story คลิปสั้นคือคลิป Reels แล้วก็คลิป Stream ก็คือคลิปยาวนะคะ แล้วก็การไลฟ์สดนะคะ ตรงเนี้ยเออมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า Facebook เขาเตรียมเครื่องมือเหล่านี้ไว้ให้เราทั้งหมดแล้ว ที่เหลือก็คือว่าเราอ่ะ จะนำไปลงมือทำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ เพราะการกระจายการนำส่งของเครื่องมือแต่ละตัวเขามีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะว่าเราโพสรูปนิ่งไปบางครั้งบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้เจอเราที่รูปนิ่งใช่ไหมคะเขาอาจจะไปเจอเราที่ story อันนี้เป็นไปได้ หรือบางทีไม่ได้เจอเราที่ story ก็อาจจะไปเจอเราที่คลิป Reels ไม่ได้เจอเราที่คลิป Reel เขาก็อาจจะไปเจอเราที่คลิปยาวหรือคลิป stream ไม่ได้เจอเราที่คลิป stream เขาก็อาจจะไปเจอเราที่การไลฟ์สด ขณะถ่ายทอดสดอยู่ไลฟ์สดย้อนหลังหรือแม้แต่ไลฟ์สดจบไปแล้วเราตัดไฮไลท์เป็นคลิป Reel ในเรื่องของการไลฟ์สดตรงนี้ก็เป็นการทำให้เกิดการมองเห็นที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วพี่ไข่เลยอยากฝากบอกกับทุกคนนะคะว่าการเปิดค่าการมองเห็นทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องเก่งค่ะทำได้ทุกคนเลยนะคะ เพราะพี่ไข่บอกเลยว่า Facebook เขามีเครื่องมือมาให้เราทั้งหมดแล้วอยู่ที่เราแค่นั้นเองนะว่าเราจะใช้หรือเปล่าและการที่เราจะใช้พี่ไข่ขอแนะนำว่าเราควรที่จะใช้ให้ครบในแต่ละหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าหน้าฟีดของเราจะลื่นไหลดีทั้งวันทั้งคืน คนไม่เจอเราที่นึงเขาก็จะไปเจอเราที่นึงแบบนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราใช้เครื่องมือของ Facebook ครบแล้วใช่ไหมคะโพสรูปนิ่งตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ แชร์ขึ้นไปที่ Story ลงคลิป Reels ลงคลิป Stream ว่างไลฟ์สด และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เราควรที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆน้องๆหรือว่าครีเอเตอร์ด้วยนะคะ ตรงนี้ถือว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะการมีปฏิสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของการที่จะทำให้คลิปVDOของเราสมบูรณ์แบบนะคะ และมองว่าคลิปVDOของเรามีการเข้าถึงที่ดีนะคะอ่าเหมือนที่ผู้ไข่พูดไปข้างต้นใช่ไหมคะว่า การเปิดค่าการมองเห็นคืออะไร การเข้าถึงคืออะไรนะคะ การเข้าถึงก็คือมีคนที่มาพบมาเจอช่องของเรา เจอคลิปของเรา เจอโพสต์ของเรานะคะเออเจอทุกคอนเทนต์ของเรานะคะ เรียกว่าการเข้าถึง และการเข้าถึงที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการที่เขาดูคลิปVDOของเราแล้ว เขาให้หัวใจ ให้คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตาม กดแชร์ หรือไปจนกระทั่งดูวนดูจบดูซ้ำนะคะ ถือว่าเป็นการเข้าถึงที่ดีมากๆเลยนะคะ และพอระบบ เอ ไอ เห็น เขาก็จะมองว่าคลิปVDOนี้ เป็นคลิปVDOที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะคะ เขาก็จะกระจายการนำส่งออกไปแบบรวดเร็วมากๆนะคะ ตรงนี้ถ้าระบบ เอ ไอ กระจายการนำส่งรับรองเลยค่ะว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่เราจะได้คลิปที่เป็นไวรัลนะคะ เพราะอย่างนั้นพี่ไข่เลยบอกไงคะว่าการที่เราโฟกัสที่การทำคอนเทนต์ และเราโฟกัสในเรื่องของการทำคลิปVDOให้เป็นคลิปVDOที่ มีคุณภาพ มีประโยชน์ และสามารถแก้ไขปัญหากับผู้คนได้ และคลิปVDOนั้นเป็นคลิปVDOที่มีคุณค่า ไม่ผิดกฎมาตรฐานชุมชน พาร์ทเนอร์เนื้อหานโยบายการสร้างรายได้พี่ไข่บอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่คลิปVDOของเราจะเป็นคลิปVDOที่เป็นไวรัลนะคะ แล้วถ้าหากว่าคลิปVDOของเราเป็นไวรัลแล้วไม่ว่าแต่จะเป็นเรื่องของการเปิดค่าการมองเห็น หรือการเข้าถึงเลยนะคะ เราจะได้ทั้งผู้คนนาทีใครกำลังสะสมนาทีอยู่นะคะ เราก็จะได้นาทีด้วยนะคะ รวมไปจนถึงใครที่ผ่านการสร้างรายได้ไปแล้ว เราก็จะได้ในเรื่องของเพิ่มมูลค่าในเรื่องของรายได้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะอย่างนั้นนี่ก็คือที่มาของคำว่าเปิดค่าการมองเห็นแล้วก็การเข้าถึงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ไข่พูดมานะคะ ถึงตรงนี้แล้วทุกคนสังเกตไหมว่า เราเป็นคนที่สามารถทำเองได้ทั้งหมดเลย ใช่ไหมคะ เพราะอย่างนั้นแล้วเราก็ควรที่จะใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบทุกๆวัน ไม่ทำผิดกฎ แล้วก็ตั้งใจลงมือทำคอนเทนต์ที่ดีมีคุณภาพทำสม่ำเสมออ่าไม่ทำทำหยุดหยุดไม่ขาดขาดหายหายนะคะ และก็เอามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครีเอเตอร์ด้วยนะคะ ตรงนี้ถือว่าสำคัญที่สุด และให้ความสำคัญกับ ทุกคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของเราด้วยนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะกว่าที่ใครสักคนหนึ่งจะมาพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปVDOของเราว่าสวัสดีค่ะเนี่ยพี่ไข่มองว่าเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะ ทางจิตใจถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญทุกคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเองด้วยนะคะ ตรงเนี้ยเป็นการเข้าถึงคลิปที่ดีมากๆเลยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้พี่ไข่ก็มาตอบคำถามให้แล้วนะคะ ว่าการเปิดค่าการมองเห็นเป็นแบบไหน แล้วเราจะทำยังไงให้ช่องของเราเปิดค่าการมองเห็น ซึ่งง่ายมากๆเราทำได้ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะส่วนการเข้าถึงคลิปVDOเป็นแบบไหนพี่ไข่ก็มาบอกให้แล้วนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เราทำเองได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ยากเลย ขอแค่วันนี้เราทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ทำทำขาดขาดหายหายนะคะ ยังไงยังไงเราก็ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย อย่าเพิ่งไปกังวลใจเกี่ยวกับยอดวิว อย่าเพิ่งไปกังวลใจเกี่ยวกับผู้ติดตามนะคะ ถ้าคลิปเราคมช่องเราชัดคอนเทนต์เราดี พี่ปูไข่บอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะผู้คนนาทีหรือรายได้เดี๋ยวเขาจะตามมาเองนะคะ พัฒนาฝึกฝนเจ้าของไม่หยุดค่ะ เพิ่มโอกาสให้ตัวเองให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวโอกาสจังหวะเวลาทุกอย่างเขาใช่ ความสำเร็จก็จะเข้ามาหาเราแบบพอเหมาะพอดีนะคะยังไงยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกการเริ่มต้นนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ปูไข่ขอเตือนกันนะ และเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย